สิ่งที่เรากำลัง เจอขึ้นนะครับหรือว่าเจออยู่ในตอนนี้นะครับคือ การหลุดนะครับเขาเรียกลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นนะครับของ การ ขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มกราคมนะครับไปจนถึงเดือนอะไรครับ เมษายนนะครับแล้วก็มาปรับฐานในเดือนพฤษภานะครับซึ่ง <coughs> ถ้าเรา ได้ยินกันเคยได้ยินกันได้ยินไหมครับ Sell in May นะครับได้ยินนะครับเคยได้ยินนะครับ Sell in May นะครับผมก็ไปดูตัวเลขย้อนหลังมามันก็มีเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ10 ปีนะครับเดือนพฤษภาคมหุ้นตก7 ครั้งนะครับในรอบ10 ปีนะครับขึ้นแค่3 ครั้งเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเก็งกำไรหรือว่า ในแง่ของการเข้าซื้อหุ้นในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยมันบอกเราว่ามันมีโอกาสที่จะอะไรครับ ขาดทุนนะครับขาดทุนนะครับแต่ถามว่า พฤษภาเนี่ยแล้วต่อจากนี้ไปมันจะเกิดอะไรนะครับผมสิ่งที่เรากำลังยืนอยู่ในตอนนี้นะครับคือการหลุดเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเมื่อหลุดแนวโน้มขาขึ้น นะครับแสดงว่าอะไรครับมันบอกเราว่าแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยได้ถูกทำลายไปแล้ว นะครับพอแนวโน้มขาขึ้นถูกทำลายไปแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตลาดหุ้น จะมีแนวโน้มอะไรต่อจากนี้ครับ ไม่ไซด์เวย์ก็ลงนะครับมีอยู่3ตลาดถูกไหมครับมีขาขึ้นขาลงแล้วก็ไซด์เวย์นะครับถ้าเราโชคดีการหลุดขาขึ้นนี้มันจะเกิดอะไรครับ rebound เป็นลักษณะของการ sideway นะครับแต่ถ้าโชคไม่ดี นะครับโชคไม่ดี มันจะเป็นยังไงต่อดีครับ ก็น่าจะลงต่อถูกไหมครับเพราะว่ามันหลุดขาขึ้นแล้วถูกไหมครับไม่ sideway ก็ลงต่อทีนี้ key หลักนะครับ <coughs> ในรอบนี้เนี่ยที่ผม กำลังมองอยู่นะครับแล้วก็ พยายามเตือนนะครับให้กับนักลงทุนก็คือการ ที่ตัวของ Set Index นะครับมันไม่สามารถผ่านลักษณะของเส้นหรือว่ากรอบแนวโน้มขาขึ้นไปได้นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเวลาที่ตัวของ Set Index นะครับมีการทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับในอดีตเนี่ยหรือว่ากรอบแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะมีการปรับฐานใหญ่ๆเกิดขึ้น นะครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่ เตือนมาแล้วนะครับเตือนมาแล้วนะครับว่าถ้าหลุดขาขึ้นนะครับที่ 1,400 เนี่ยจะมีสัญญาณปรับฐานเกิดขึ้นแล้ววันที่หลุด 1,400 เป็นยังไงครับ มี rebound ก่อนนะครับให้รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มมีความหวังนะครับแต่วันถัดมา เป็นยังไงครับ จัดให้เลยเกือบ30จุดถูกไหมครับ volume เป็นยังไงครับมูลค่าการซื้อขาย เยอะมากๆนะครับแสดงว่าอะไรครับ Confirm <laughs> นะครับ confirm นะครับว่าถูกขายนะครับเพราะว่า volume เนี่ยเพิ่มเยอะนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะเจอต่อไปนี้นะครับต่อจากนี้ไปนะครับในแง่ของตัวเทคนิคนะครับกำลังจะบอกนะครับก็คือ ไม่แนวรับนี้นะครับ หรือ สิ่งที่เรากำลังจะเจอก็คือบริเวณนี้ครับ1330นะครับกับ1300นะครับถามว่าทำไมผมถึงมีมุมมองอย่างนี้นะครับเพราะถ้าเราดูในอดีตนะครับการลงนะครับจากกรอบแนวโน้มขาลงนะครับลงมากระแทกนะครับครั้งที่1นะครับ ภาพที่เรากำลังมองอยู่ก็คือการลงมาเหมือนกันนะครับ ขนาดใกล้เคียงกันนะครับอันนี้เป็นการ เดานะครับหรือถ้าให้เรียกแบบทางการหน่อยคือการคาดการณ์นะครับการคาดการณ์นะครับเพราะนั้นเวลาที่ Set Index นะครับหลุดเส้น200วันตรงนี้จะเป็นสัญญาณ confirm ว่า ตลาดหุ้นไทย อันตราย นะครับอันตรายซึ่งน่าจะเกิดในสัปดาห์หน้าแล้วก็ อีกประมาณ1เดือนข้างหน้าที่เราต้องเจอกันนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราขึ้นมา4เดือนยังไม่มีการปรับฐานเกิดขึ้นแล้วถ้ามันลงล่ะครับ มันคงไม่ลงแค่2อาทิตย์แล้วกลับหรอกครับ อย่างน้อยๆระยะเวลานะครับ ง่ายๆเลยก็นัดกันไว้นะครับประมาณครึ่งทางนะครับหรือครึ่งหนึ่งของการขึ้นกี่เดือนครับ2เดือนนะครับ2เดือนเพราะนั้น นี่เพิ่งกี่อาทิตย์เองครับ อาทิตย์เดียวเองนะครับอาทิตย์เดียวเพราะนั้นสิ่งที่ เราจะได้ใช้งานกันนะครับสำหรับการเรียนในวันนี้อาจจะต้อง ใช้งานนะครับ ในช่วงประมาณเดือน ไหนดีครับ กรกฎาคมนะครับกรกฎาคมแต่ว่ามันอาจจะเริ่มทดสอบได้นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับถ้าเงื่อนไขนะครับที่เราเรียนกันในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เราเรียนจะเรียนกันในวันนี้นะครับผมขอปรับ concept นะครับนักลงทุนทุกท่านให้เท่ากันนะครับโดยในแง่ของตัว ชาร์ตนะครับหรือว่านักเทคนิคที่ใช้กันเนี่ยเขาใช้ตัวของกราฟราคานะครับมาดูในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับสิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับผมแนะนำตัวของ candlestick นะครับเพราะว่าตัวของ candlestick นะครับมันจะมีการบอกนะครับ กำลัง นะครับกำลังของการอะไรครับ การขึ้นหรือว่ากำลังของ การลงนะครับถ้ากำลังมากมันบอกอะไรเราครับ กำลังมาก แสดงว่า แข็งแรง นะครับแข็งแรงในแง่ของอะไรครับการเคลื่อนไหว นะครับการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องดูต่อนะครับในแง่ของถ้ามันเคลื่อนไหวแข็งแรงเนี่ยสิ่งที่เราต้องเรียนกันในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือ volume นะครับ volume มันแทนอะไรนะครับแทนเงินจริงๆที่ใส่เข้ามานะครับเป็น bid offer ใช่ไหมครับ bid offer ใช่ volume ไหมครับ bid offer ใช่ volume ไหมครับ bid offer นะครับคือ volume ที่อาจจะเกิดนะครับ volume ที่อาจจะเกิดแสดงว่าเกิดหรือยังครับ ยังเพราะยังไม่อะไรครับ ยังไม่ได้ถูกจับคู่นะครับหรือว่ายังไม่ได้อะไรครับยังไม่ match นะครับเรียกง่ายๆคือยังไม่ match volume คือปริมาณการซื้อขายนะครับแต่ value นะครับมูลค่าของการซื้อขายเนี่ยคือเงินทั้งหมดที่ใส่เข้ามานะครับถามว่าในแง่ของถ้าเราจะดูหุ้นนะครับให้ดูที่ volume นะครับ most active น่าเล่นไหมครับก็น่าเล่นนะครับเพราะอะไรครับเล่นกับคนในตลาดนะครับเล่นกับคนในตลาดแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเล่นกับเจ้ามือหรือเล่นกับคนที่ดูแลหุ้นโอกาสชนะเราเยอะไหมครับน้อยเพราะเขาจะทำอะไรก็ได้นะครับเพราะนั้นไซส์ที่นักลงทุนนะครับหรือว่าคนที่เรียนเทคนิคใหม่ๆนะครับควรจะดูในแง่ของ volume นะครับเกินสัก50ล้านบาทต่อวันนะครับถึงจะดู candle ดูในแง่ของเทคนิคเนี่ยได้ประโยชน์นะครับถ้า volume 1ล้านต่อวันโทษครับมูลค่าการซื้อขายแค่ประมาณ1ล้านบาทต่อวันเทคนิคใช้ได้ไหมครับใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้ามูลค่าการซื้อขายวันนั้นเนี่ยพันกว่าล้านเป็นไงครับโหน่าสนุกนะครับสนุกตรงที่ว่าคนเขาคิดอะไรกันนะครับเรายังไม่รู้หรอกว่าเขามองว่าขึ้นหรือว่าลงแต่ถ้าวันนั้นหุ้นขึ้นเยอะๆเลยนะครับแล้ว volume เนี่ยเยอะมากๆน่าสนใจไหมครับน่าสนใจนะครับเราต้องตีตั๋วเข้าไปดูไหมครับก็ต้องตีตั๋วเข้าไปดูเพราะว่าอะไรครับคนใส่เงินเข้าไปพันกว่าล้านเอ๊ะมันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆไม่งั้นหุ้นอะไรครับไม่ขึ้นนะครับยอมซื้อแพงเพราะอะไรครับเพราะมีความคาดหวังว่าจะไปอะไรครับขายที่แพงขึ้นนะครับขายที่แพงขึ้นเพราะนั้น volume นะครับจะเป็นตัว confirm ว่าการขึ้นเนี่ยแข็งแรงหรือเปล่านะครับถ้าเราดูในตัวของชาร์ตราคานะครับทั่วๆไปนะครับด้านบนก็จะเป็นอะไรครับการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นนะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวของปริมาณการซื้อขายนะครับซึ่งแทนด้วยอะไรครับ เป็นเหมือนกับ อะไรครับ สูงหรือต่ำ volume สูงหรือต่ำ ถ้า volume สูงแสดงว่า เงินเยอะนะครับใส่เข้ามานะครับแต่ถ้า volume น้อยเป็นไงครับ เงินน้อยนะครับ อาจจะอะไรครับไม่ชัดเจนว่าทิศทางเป็นยังไงนะครับผมก็มีเงื่อนไขนะครับในการสังเกต volume นะครับว่า ทิศทางจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าหุ้นขึ้นนะครับเงื่อนไขแรกนะครับเงื่อนไขแรกนะครับถ้าหุ้นขึ้นแล้ว volume เพิ่มขึ้นนะครับทิศทางเป็น ขาขึ้นนะครับเพราะอะไรครับหุ้นขึ้นแล้วมีเงินเนี่ยใส่เข้ามานะครับ ในขณะที่เงื่อนไขที่2นะครับเงื่อนไขที่2หุ้นขึ้นแต่ volume ลดลง มันบอกอะไรเราครับ มันบอกเราว่า หุ้นขึ้นแต่เงินที่ใช้ น้อยลงแสดงว่าอะไรครับ เงินหมดหรือเปล่า คนที่ซื้อไป ไปกดเงิน เพิ่มหรือเปล่านะครับทำไมไม่มาซื้อต่อนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้แสดงว่าอะไรครับ ขึ้นไม่แข็งแรงนะครับเงินไม่ต่อเนื่องนะครับขึ้นแต่ volume หายแสดงว่าขึ้นแบบอะไรครับไม่มี volume อันตรายนะครับเพราะว่ามันจะไปได้ไม่ไกลนะครับเงิน ไม่เข้านะครับเงินไม่เข้ายกเว้นมี insight ซึ่ง รายย่อยอย่างเราเราก็ไม่รู้อยู่แล้วนะครับอย่างผมก็ไม่รู้นะครับ คนก็ชอบมาถามว่านักวิเคราะห์มีข่าวหรือเปล่านะครับผมก็บอกว่าผมก็ได้จากนักลงทุนเนี่ยครับเป็นส่วนใหญ่นะครับนักลงทุนเล่าให้ฟังว่ามีข่าวอย่างนั้นมีข่าวอย่างนี้ซึ่ง 80% ข่าวลือ นะครับ 20% ข่าวมั่ว นะครับข่าวจริงมันมีแค่ 10% หรือ 5% เท่านั้นเองนะครับในตลาดเพราะนั้น ถ้าเราได้ข่าวมานะครับเราต้องเช็คก่อนนะครับว่ามีเงินเนี่ยใส่เข้ามาหรือเปล่านะครับ ใส่เข้ามาแสดงว่าอะไรครับ มี volume นะครับมี volume ถ้ามีแต่ข่าวคนบอกให้เราเนี่ยตัวเนี้ย น่าซื้อ น่าซื้อน่าซื้อ มีแต่คนบอก พี่เชื่อไหมครับ ส่วนใหญ่เชื่อก็เขาบอกกันน่ะคนน่าเชื่อถือก็บอกนะครับ ว่าตัวเนี้ยซื้อได้ซื้อได้ แต่เขาใส่เงินหรือยังครับ ยังเขาบอกแค่ว่าน่าซื้อแต่เขาซื้อหรือยังครับ ยังเพราะ เขายังไม่ได้ซื้อเงินยังไม่ได้ใส่เข้ามา volume ยังไม่มี นะครับแต่ถ้า มีข่าวลือเกิดขึ้นนะครับแล้วเงินเนี่ยใส่เข้ามามากๆเลยเป็นยังไงครับ น่าสนใจ มีโอกาสเป็นไปได้ จริง นะครับมีโอกาสเป็นไปได้จริงนะครับ ข้ามไปไกลเลยกลับมาที่เงื่อนไขที่3นะครับเงื่อนไขที่3นะครับเงื่อนไขที่3คือหุ้น ตกนะครับหุ้นตกนะครับผมใช้แทนคำว่าดาวนะครับ volume เพิ่มมันบอกอะไรเราครับ หุ้นตก volume เยอะ มันบอกเราว่า ขายเยอะจังเลยนะครับ หรือเราจะแทนว่าคนซื้อซื้อเยอะได้ไหมครับ ได้ไหมครับคนซื้อซื้อเยอะ เขาซื้อแต่อะไรครับเลือกราคา เขาเลือกที่จะซื้อในราคาที่ต่ำแต่เขาไม่ยอมอะไรครับจ่ายเงินที่แพงถูกไหมครับแสดงว่าไอ้คนที่ซื้อเนี่ยอยากได้แต่ต้องอะไรครับ ราคาต่ำๆนะครับราคาต่ำๆเพราะนั้น หุ้นขึ้นได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วแถมถูกขายอีกนะครับเพื่อเกิด volume ถ้า volume เพิ่มในขณะที่หุ้นตกแสดงว่าอะไรครับ แรงขายมันเยอะนะครับแล้วแรงซื้อยังไม่มีแต่คนอยากซื้อถ้าอะไรครับหุ้นตก นะครับ เราซื้อไหมครับแบบนี้ ไม่ซื้อเพราะอะไรครับหุ้นมันตกอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงไป ต่ำสุดเมื่อไหร่หรือไอ้คนที่ซื้อเนี่ย ราคาไหนที่เขาอยากได้มากที่สุดเราไม่รู้แต่เรารู้ว่า อะไรครับ มันมีคนพยายามจะขายนะขายเรื่อยๆขายเรื่อยๆเราซื้อไหมครับ ไม่ซื้อเพราะอะไรครับมีแต่คนขาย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  แสดงว่าอะไรครับแรงขายมันเยอะเราก็ไม่ซื้อเพราะอะไรครับ ยังไม่มีแรงซื้อกลับเข้ามาแค่นั้นเอง เราจะซื้อเมื่อไหร่ครับ มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเมื่อมีแรงซื้อกลับเข้ามากับเงื่อนไขที่4นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยตกนะครับแต่ volume ลดลง นะครับหรือลงแล้ว volume บางๆนะครับที่เราเรียกกันลงแล้ว volume บางๆซื้อไหมครับ ซื้อไหมครับถ้าเราเจอแบบนี้ นะครับลงแล้ว volume น้อยๆเราซื้อไหมครับ ใครซื้อบ้างครับ นะครับประมาณ 20% นะครับ ไม่ซื้อ ลงแล้ว volume น้อยเราไม่ซื้อ เพราะ เราตอบไม่ได้ว่า เมื่อไหร่มันจะขึ้น นะครับเราตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้นนะครับรู้แค่ว่ามันลงนะลงไม่แรงแต่ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าแรงซื้อเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่ นะครับเพราะนั้น เงื่อนไขที่เราจะใช้นะครับในแง่ของการเก็งกำไร เงื่อนไขไหนดีครับ เมื่อหุ้นขึ้นแล้วมีวอลุ่มนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเราไม่ใช้ในแง่ของการเก็งกำไรนะครับอาจจะใช้เงื่อนไขที่4ในการอะไรครับ เลือกทยอยเก็บหุ้นก็ได้นะครับ เราจะเก็บหุ้น ถ้าหุ้นตัวนั้น มีอะไรครับ มีปันผลที่ดีมีอะไรต่อครับมีคนเชียร์ที่เยอะหรือเปล่าครับมีอัพไซด์ที่เยอะป่ะครับ ไม่รู้ อะไรนะครับ PE ที่ต่ำก็ อาจจะได้ในบางตัวนะครับอาจจะได้ในบางตัวนะครับเพราะนั้น สิ่งที่เราจะเก็บหุ้นกันจริงๆนะครับถ้าปันผลเราโอเค นะครับเราก็ซื้อ นะครับลงมาต่ำแสดงว่าอะไรครับ ถ้าหุ้นลงมาเยอะ ปันผลที่เราจะได้เป็นไงครับก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับ 80% ของคนที่เข้ามาในตลาดหุ้นนะครับ ครั้งแรกเลยจะบอกว่า หวังแค่ ฝากมากกว่า หวังว่าเล่นหุ้นเนี่ย มากกว่าเงินฝากก็โอเคแล้วนะครับแต่พอเทรดไปเทรดมา 90% นะครับกลายเป็นคนที่หวัง Capital Gain กันหมด นะครับลืมเลยครับลืมรากเหง้านะครับลืมรากเหง้าของ สิ่งที่เราเนี่ยเข้ามาในตลาดหุ้นนะครับเราอยากจะรวยโดยที่อะไรครับลืมว่าเอ๊ะ เงื่อนไขแรกที่เราเข้ามาในตลาดเนี่ย เราคาดหวังอะไรครับคนที่เข้ามาใหม่ๆผมเชื่อว่าส่วนใหญ่หวังแค่ว่าผลตอบแทนจากตลาดเนี่ยมากกว่าเงินฝากแล้วนะครับเลยเข้ามานะครับแต่พอเทรดไปนะครับซื้อหุ้นไปเรื่อยๆเอ๊ะ อยากได้ในระยะสั้นนะครับพฤติกรรมเปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นอะไรครับสิ่งที่ไม่ดี นะครับสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ถ้า เราเชื่อว่าหุ้นเนี่ยพื้นฐานมันดีจริง นะครับแล้วปันผลดี ราคาลงเราเก็บไหมครับ เก็บนะครับเก็บนะครับเก็บ อะไรพื้นฐานดีมั่งอะครับ อะไรพื้นฐานดีมั่งครับ รายได้ สม่ำเสมอ กำไรเป็นไงครับ ก็ แย่ที่สุดก็คงที่นะครับหรือถ้าเพิ่มขึ้นก็ดีนะครับสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้ารายได้ไม่ลดดีไหมครับ ดีมากๆนะครับดีมากๆสถานการณ์ปัจจุบันถ้ากำไร ไม่ลดดีไหมครับ ก็ดีแล้วนะครับก็ดีแล้วนะครับในช่วงที่ยังมีปัญหากันอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะถ้า ในภาวะรวมๆที่แย่กำไรเขาไม่ได้ลด ถ้าเมื่อไหร่พลิกกลับมาดี แสดงว่าโอกาสที่กลับมาดีเนี่ยมีสูงมากๆนะครับแต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีแล้ว ผลกำไรลดลงรายได้ลดลง อาจจะลงแค่ชั่วคราว นะครับแต่ถ้าสถานการณ์ดี รายได้ลดกำไรลดเป็นไงครับ เลิกเล่นไปเลยตัวนี้นะครับเพราะว่า เราเล่นตามตลาดไม่ได้ นะครับเราเล่นตามตลาดไม่ได้มันต้องเป็นอะไรครับคนที่มีความรู้จริงๆในธุรกิจนั้นถึงจะเข้าไปเล่นนะครับเราไม่มีความรู้อย่างนั้นเราก็อย่าไปเล่นหุ้นตัวนั้นเท่านั้นเองนะครับง่ายที่สุดในตลาดหุ้นไทยมี sector ไหนบ้างครับ แบงก์ พลังงานสื่อสาร ก็ชุดนี้ครับที่อะไรครับ Market Cap ใหญ่ๆนะครับก่อสร้างใหญ่ไหมครับ ก็ใหญ่ใหญ่ไหมครับ ใหญ่เพราะเมกะโปรเจกต์เกิดไหมครับ ไม่เกิดแต่ก่อสร้างในอดีตมันเกิด อะไรเกิดขึ้นครับมีอะไรเกิดขึ้นครับหุ้นเลยขึ้น มีความคาดหวัง นะครับมีความคาดหวังว่าจะเกิดนะครับซึ่งความคาดหวังนั้น เป็นความคาดหวังที่อะไรครับมีความเป็นไปได้นะครับในอดีตถ้าเราดูกันเพราะอะไรครับ มันมีเงิน เข้ามาซื้อหุ้นนะครับมีเงินเข้ามาซื้อหุ้น นะครับดูตัวอย่างอันนี้แล้วจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจ มีตัวอย่างอื่นอีกเยอะนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นในอดีตนะครับในอดีตนะครับ ช่วงที่ตลาดหุ้นนะครับลงนะครับใน อดีตนะครับในอดีตนะครับก่อนที่จะลงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพเนี่ยมีลงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วมี rebound เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะไป sideway ออกด้านข้างนะครับโดยที่ปริมาณการซื้อขาย เพิ่มขึ้นนะครับจากปกตินะครับประมาณหมื่นล้าน 15,000 นะครับวันที่ sideway นะครับ volume หรือว่ามูลค่าการซื้อขายนะครับของตลาด จากปกติประมาณหมื่นล้าน 15,000 ขึ้นไป 25,000 แสดงว่าอะไรครับ ผิดปกติละ หุ้นเคลื่อนไหวแคบๆนะครับเคลื่อนไหวแคบๆประมาณ 3-4 จุดเองแต่ volume เยอะมากๆนะครับ volume เยอะมากๆนะครับแสดงว่า มีขึ้น บางกลุ่ม มีขายบางกลุ่ม มันบอกเราว่าอะไรครับ กำลังมีการเปลี่ยนมือกัน นะครับกำลังมีการเปลี่ยนมือกันแต่ไม่ได้บอกเราว่า มันขึ้นหรือลง นะครับ แต่แล้วมันบอกเราว่ามีเงิน อะไรครับใส่เข้ามาละ เยอะมากๆนะครับจากหมื่นล้าน 15,000 ปกติขึ้นไป 25,000 นะครับแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับพอเพิ่มขึ้นเยอะหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ไซด์เวย์เสร็จ เลือกลง นะครับเลือกลง มันบอกเราว่าอะไรครับ มันบอกเราว่า ลง ก็เพราะมันลงนะครับ แต่มันเปลี่ยนมือกันเรียบร้อยแล้วช่วงที่เขาไซด์เวย์นะครับแล้วเขาบอกเราว่าลง นะครับพอมันบอกเราว่าลงเราทำอะไรครับ อยู่เฉยๆเพราะว่า มีการเปลี่ยนมือเกิดขึ้นแล้ว อะไรครับ หุ้นเลือกลง นะครับ ผมกลับมาที่เงื่อนไขที่5นะครับผมคงลืมไปนะครับ ขออภัยถ้านะครับถ้า volume ถ้าราคาหุ้นนะครับเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับหรือไม่เปลี่ยนแปลงเลย แต่ volume เนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆนะครับผมให้ wait and see เพราะเราไม่รู้ ว่าเงินที่ใส่เข้ามาเนี่ย กำลังทำอะไร นะครับกำลังทำอะไร แต่รู้ว่า มีการเปลี่ยนมือ เยอะนะครับสิ่งที่เราทำคือรอ อะไรครับรอว่ามันจะเลือกทางไหน นะครับเพราะมันเปลี่ยนมือเสร็จไม่ขึ้นก็ต้องลงเท่านั้นเอง นะครับถ้าเลือกขึ้นเราทำอะไรครับ เราก็ซื้อนะครับแต่ถ้าเลือกลงทำอะไรครับ ก็อย่าไปยุ่ง